เราอยู่กันที่สวนน้ำทุ่งสงไปกันเลย เราจะไปอันไหนกันก่อนดีทุกคน นี่เลยเหรอสระเด็กใช่ไหมไป โดด จ้า น้องโปรดไป เย้ น้ำอุ่นๆเลยนี่มีสไลเดอร์สามสีเลยนะ แล้วก็มีสไลเดอร์ใหญ่ด้วยนะปื้มวะ ฮ่าฮ่าฮ่า หนึ่งสองสาม เย้ เหมือนจะไม่ลื่นนะ โอ้โหลงมาแล้ว เอาแบบแรงๆเลยแรงๆเลย เย้มาแล้วมาแล้วแรงๆเลย แรงเลยแรงเลยสไลเดอร์สีชมพูน้องโปรดหรือเปล่ามาแล้วแรงเบ้าแรงเบ้าแรงด้วย
โอเคเด็กๆพร้อมข้ามเกาะหรือยังอ้าวพร้อมข้ามเราขึ้นเลยผู้โดยสารโปรดทราบขณะนี้แพจะออกไปฝั่งนู้นแล้วขอให้ผู้โดยสารจับแน่นๆไว้นะเดี๋ยวจระเข้จะกัดอ้าว มาเลย เดี๋ยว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  นี่พี่ปื้มรอเราอยู่ข้างล่างน้องปอเดี๋ยวสิ นี่น้องปอไปแล้วแม่มาแม่มาพี่ปื้มรับพี่ปื้มรับ เดี๋ยวแม่จะลงไปก่อนนะแม่ไปรอรับนะเดี๋ยวพี่ปื้มกับน้องโปรดตามแม่ไปนะนี่เราจะลงสไลเดอร์สีเขียวกันนะทุกคน นี่แม่ไปแล้วนะ ก็ไม่เร็วนะทุกคนสไลเดอร์ช้าๆเป็นแบบเหมือนของเด็กแหละเอาตรงนี้ไม่ลื่น น้องปอดมาเลยลูกมาเลยปอดมาแล้วสไลเดอร์ไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่นะทุกคนแต่น้องปอดมาแล้ว ลงมาเลยไม่ลื่นเลยใช่ไหมตุ้ม มาแล้วพี่ปื้มมาแล้ว
ไปเริ่มไป
ทุกคน อย่างสนุกเลยทุกคนทุกคนสนุกมาก ไปก่อนแล้วพี่ปื้มไปก่อน โอ้พี่ปื้มมาน้องปอน้องปอนะ ไปเลยไปเลยไปเลย ใจเย็นนะใจเย็นนะเดี๋ยวรอแม่ก่อน ค่อยๆคานพี่ปื้มค่อยๆคานนะน้องปอค่อยๆคานมา พี่ปื้มเป็นอะไรลูก ติดแล้วเหรอ เอามาเลยมาเลยค่อยๆ โอเค ข้ามด่านเลยเราข้ามด่านเลยลูก ตรงนู้นเรามาไม่ได้เราข้ามเลยอ้าวอ้าวขึ้นไปเลยพี่ปื้มขึ้นไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ น้องปอนขึ้นเลย ปื้มมาถึงนี่แล้วเหรอปื้มรอน้องเลยพี่ปื้มรอน้องปอนเลยน้องปอนมาน้องปอนมาเลย ปอนมาเลย นี่น้องปอนมาแล้วน้องปอนมาแล้วมาเลยลูกมาเลย มาเลยน้องปอนมาเลยลูก มาเลยลูกมาเลยพี่ปื้มมาเลยครับ
โอเคมา ว้าว ยาว ลงครบแก๊งเลยนี่นะ ลงครบแก๊งเลยเหรอ เห็นเพลงไหม เห็นแล้วนะหนึ่งสองสามไป เอาไปทุกคนไป โอ้
โอ๊ยทำไมมาหลายเลย
โอ้ทุกคนขึ้นไปแล้วน้องโปรด ว้าวน้องโปรดขึ้นบ้างเหรอ โอ้น้องน้องโปรดหนักกว่าหรือเปล่าทำไมเอียงมาทางนี้อ่ะ เออ อ้าวใครร่วงก่อนคนนั้นแพ้ อ้าวเขย่าเขย่า เขย่า เขย่า ใครจะมือเหนียวกว่ากัน อ้าว ทำไมแข็งแรงกันจังเลยอ่ะไม่มีใครร่วงเลย เอาสู้กันสู้กัน เอาทั้งหมดระวังนะ แต่เก่งบอกปล่อยมือเฉยๆ อ้าวโอเคครับตอนนี้พี่ปลื้มก็เล่นกับพี่ๆเพื่อนๆอยู่เนาะใกล้จะได้กลับแล้วโอเคเปล่า วันนี้สนุกมากๆเลยกับสวนน้ำทุ่งสง วอเตอร์พาร์คเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ